จากที่นอนมาถึงที่นี่
ใช่ ทางเดินไปหลุบถ้ำสีวลี ทางเดินไปถ้ำสีวลี กุฏิหลุบสีวลี นี่ทางไปโรงฉัน มีญาติโยมเขามาที่ถ้ำสีวลี ตอนนี้กำลังกลับไปแล้ว แต่เรากำลังจะเข้าไปในถ้ำสีวลี สาธุ ไปก่อนเลย เดี๋ยวครูบา
ท่านถ่ายวิดีโอด้วยนะ
ไม่ ถ่ายวิดีโอให้ญาติโยมคนที่ไม่เคยขึ้นมา เลยเขาอยากดูว่าถ้ำสีวลีเป็นยังไง
อ๋อ เมื่อกี้
ลงในยูทูบ
ก็กระจายไปหมดสาธุ
ใช่ ไป
สาธุ
สาธุ เดี๋ยวไปลงยูทูบไว้
ท่าน
สาธุ
ลูกศิษย์ท่านไงอยากเห็น ให้ท่านพาลงไปดู
ไปก่อน แล้วเอาไฟฉายไปไว้กุฏิก็ได้ แล้วก็เดินไปกุฏิสามชั้น ไปที่พระทันใจในหลุบเหลาเลย สาธุ ถ้ำสีวลี นี่แหละ ถ้ามานี่ก็ถ้ำสีวลี หลุบสีวลี เมื่อกี้กุฏิหลุบสีวลี อันนี้ ที่ก่อนจะเข้าถ้ำสีวลี ที่เดินมาเมื่อกี้ นี่กำลังจะเข้าถ้ำสีวลี ใครมาบางคนก็ไม่ถึงถ้ำสีวลี มาแค่หลุบก็เดินกลับไป เข้าไปเหมือนจะไม่มีทาง เหมือนจะไม่มีทางไป เหมือนตันนี่นะ ไปไม่ได้ เหมือนตัน แต่ต้องมุดตรงขวามือเข้าไปเลย ข้างในก็เป็นถ้ำสีวลี ก็มีราวอยู่ มุดลอดมา ใครจะมา คนไม่เคยมา ใครอยากมาก็มาดู ถ้ำสีวลี บางทีลงมาก็เจองูเลื้อยเท่านี้อยู่ นี่แหละถ้ำสีวลี มืดสนิท มืดสนิท ถ้ำสีวลี ถ้ำสีวลีมืด ก็อยู่ได้หลายอยู่ แต่มืดสนิท ถ้ำสีวลี มาละ นี่เจอละ ถ้ำสีวลีทางเรียบละ โยมก็ไม่ได้จุดไฟไว้ จุดไฟไว้ก่อน จุดไฟไว้ก็ได้นะ นี่ถ้ำสีวลี นี่แหละถ้ำสีวลี ข้างบนก็หินย้อย หินสวย นี่แหละ ยิบยิบยับสวย ถ้ำสีวลี ถ้ำสีวลี อันนี้ทางถ้ำสีวลี มีพระเต็มไปหมดเลย ญาติโยมเขามาตั้งไว้ ถ้ำสีวลี สาธุ